ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 63 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ หยั่งรากลงให้เต้าเต๋อ ชีวิตจึงดีได้ รับปากง่ายย่อมเสียความน่าเชื่อถือ มองปัญหาง่ายเกิน ย่อมประสบความลำบากมากมาย รับปากง่ายหมายถึงการพูดส่งเดช รับปากไปอย่างนั้นเอง มองปัญหาง่ายเกิน หมายถึงการทำตามอำเภอใจ กระทำอย่างผลีผลาม รับปากง่ายย่อมเสียความน่าเชื่อถือ คือการควบคุมปากไม่อยู่ มองปัญหาง่ายเกิน ย่อมประสบความลำบากมากมาย หมายถึงการควบคุมกายไม่ได้ แก่นสำคัญของทั้งสองประโยคคือ การควบคุมจิตใจไม่ได้ ประโยคนี้หมายความว่า ผู้ที่รับปากง่ายย่อมเสียความน่าเชื่อถือ ดังนั้นนับวันจึงยิ่งมีคนเชื่อถือเขาน้อยลง ส่วนผู้ที่กระทำอย่างผลีผลาม ย่อมเกิดภัยพิบัติ ดังนั้นผู้ที่ติดตามเขาจึงค่อยๆห่างหายไป แต่ชีวิตจำเป็นต้องหยั่งรากอยู่ในความสัมพันธ์ การงานสำเร็จด้วยมหาชน ประเทศเกิดขึ้นจากการรวบรวมประชาชน หากผู้คน เหตุการณ์ และวัตถุกระจัดกระจายกัน ต่อให้มีกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมเพียงใด สุดท้ายแล้วก็เป็นความฝันที่ว่างเปล่า ดังนั้นจึงกล่าวว่า รับปากง่ายย่อมเสียความน่าเชื่อถือ มองปัญหาง่ายเกินย่อมประสบความลำบากมากมาย การเสียความน่าเชื่อถือและประสบความลำบากมากมายในที่นี้คือผลลัพธ์ การรับปากง่ายและมองปัญหาง่าย คือกระบวนการ มูลเหตุภายในของทั้งสองประการนี้ล้วนเป็นเพราะมีมูลรากแห่งศรัทธาไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงมีปัญหาขาดความซื่อสัตย์ย่อมไม่มีความน่าเชื่อถือ ปรากฏขึ้น ประโยคที่ว่าขาดความซื่อสัตย์ย่อมไม่มีความน่าเชื่อถือ ถูกเน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 17 และ 23 แก่นสำคัญคือ หากมีความศรัทธาไม่เพียงพอ จะก่อให้โปรแกรมชีวิตสับสนวุ่นวาย เหตุใดคนเราจึงไม่น่าเชื่อถือ เพราะความศรัทธาที่มีต่อเต๋าและคุณธรรมในจิตใจสั่นคลอน เหตุใดคนเราจึงคิดว่าตนยิ่งใหญ่ เพราะมิได้สำรวจจิตภายในนานเกินไป แสงสว่างของเต๋าและคุณธรรมในจิตใจ ถูกความหยิ่งยโสบดบังไปแล้ว ความอยู่รอดต่อเนื่องของชีวิตต้องสร้างขึ้นบนความศรัทธาต่อเต๋าและคุณธรรมเท่านั้น ในคำว่าเชื่อ ประกอบด้วยพลังของเต๋าและฟ้าดินอย่างเต็มเปี่ยม หากอยู่ในร่างกาย เรียกว่าพลังชีวิต หากอยู่ในธุรกิจการงาน เรียกว่าทรัพยากร หากอยู่ในครอบครัวประเทศชาติและทั่วล่า เรียกว่าความปรองดองและเจริญรุ่งเรือง เพราะพลังทั้งหมดของเราล้วนมาจากกฎที่เราศรัทธา หากคนเราไร้มูลรากแห่งศรัทธา เส้นทางที่เดินมีแต่นับวันยิ่งแคบลง ความเชื่อมั่นนี้มิใช่ท่าทีที่แสดงออก แต่มาจากความซื่อมีสัจจะของจิตภายใน ความซื่อมีสัจจะของจิตภายในคือมูลรากของความซื่อมีสัจจะของภายนอก พื้นฐานความสัมพันธ์ทั้งมวลของชีวิตล้วนเป็นความสัมพันธ์กับตัวเราทั้งนั้น ดังนั้นเราจะเสียความน่าเชื่อถือกับคนภายนอกไม่ได้ และยิ่งจะเสียความน่าเชื่อถือกับตนเองไม่ได้อีกด้วย ก่อนที่จะรับปากกับตนเองต้องรอบคอบ หลังจากรับปากกับตนเองแล้ว ต้องดิ้นรนสุดชีวิตก็ต้องทำให้ได้ มิฉะนั้น หากคนเราไม่เชื่อถือตนเอง การสูญเสียพลังภายในเช่นนี้ จะเผาผลาญจิตใจและกำลังกายไปอย่างรุนแรง ไม่ว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จแล้ว ความซื่อมีสัจจะของภายใน คือคุณสมบัติขั้นเทพ กล่าวคือ ไม่ว่าโลกภายนอกจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร มีคนมองดูเราหรือไม่ ฉันจะอยู่กับเต๋าตลอดเวลา คุณสมบัติมิใช่วิธีการ วิธีการคือการพูดภาษาคนเมื่ออยู่ต่อหน้าคน พูดภาษาผีเมื่ออยู่ต่อหน้าผี ส่วนคุณสมบัติคือ ไม่ว่าอยู่ต่อหน้าใคร รวมถึงตนเอง ล้วนต้องพูดจริง ทำจริง การแสดงออกภายนอกและจิตภายในเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อคนเราทำให้ตนซาบซึ้งใจ จึงสามารถกระตุ้นชีวิตและปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาได้ ชีวิตมีความยุติธรรมมาก การทำเองรับผลเองคือกฎมูลฐานของจักรวาล หากมีความศรัทธาไม่เพียงพอ จะก่อให้โปรแกรมชีวิตสับสนวุ่นวาย เมื่อคนเรามีความซื่อและสัจจะ ย่อมได้รับความเชื่อถือจากผู้คน เมื่อมีคนช่วยเหลือ แรงขัดขวางต่อการทำงานให้สำเร็จจึงน้อยลง พลังเหล่านี้มาจากการเทิดเต๋าทูลคุณธรรม มีเพียงการหยั่งรากลงในเต้าเต๋อ ชีวิตจึงดีได้ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 18 เมษายน 2566 เผยแพร่วันที่ 1899